สวัสดีครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม 1 2 6เหลืออยู่6ครับผม ตัวนี้ก็สวยนี่สีน้ำตาลตัวนี้นี่ สีน้ำตาลตัวนี้ก็สวยครับ พอกันใช่เอาไป1ครับ บ่รู้ว่าที่ห้อง แบบนี้อยู่กับพอกันใช่หรือเปล่าบ่รู้ครับเห็นแล้วพูดอยู่ว่ามันบ่ห้องครับมันสงบนิ่งดีสงสัยมันชอบความเย็นนะครับ เมื่อสันมันก็มักพอกันใช่แหละครับ ไปอยู่หันแล้วค่อยสงบเสงี่ยมเจียมตัวเรียบร้อยดี บรรยากาศรอบบ้านนะครับ วันนี้ช่างไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่าคือยังบ่กล้าเสี่ยงฉาบครับช่วงนี้ ถ้าเราฉาบขึ้นไปแล้วถ้าเกิดฝนมานิดนึงก็บ่ได้เลยครับอันนี้ ตัวบ้านมันจะเหมือนรั้วนะครับรั้วมันก็พอเสี่ยงได้อยู่ครับ พื้นที่เขาน้อยครับ เมื่อวานนี้ซ่ามันก็จับเสียมไว้จนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูอากาศอีกสักวันสองวันครับเห็นบอกว่าประมาณวันที่23มัน พายุจะออกหรือเปล่าครับประมาณนี้ครับ ก็เลยคุยกันกับสร้างว่า พักไว้ก่อนครับ เสียงมากก็ไม่ไหวครับ พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม สนใจสร้างบ้านโทร 0637899666 ครับ 0637899666 ครับผม บรรยากาศรอบๆครับ แต่วันนี้แดดออกครับออกดีๆแต่เมื่อเช้านี่ครึมๆครับ ก็ไม่กล้าเสี่ยง ที่จะมาฉาบ มื้อนี้ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่ครับผม ทางนี้แดดออกดีอยู่ครับ แต่กับมันเท่าฉาบก็ขึ้นปูนไว้แบบนี้ครับถ้าฝนมานี่ ตัวใครตัวเผือกครับ ก็เลยคุยกันว่าไม่เสี่ยงดีกว่าครับ แต่ด้านในเป็นฉาบไปหมดแล้วที่ด้านในฉาบได้เพราะว่า ฝนก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้วนะครับ มันมีโฮมมี ผนังปิดไว้อยู่ครับนี่เป็น จับเสียมไว้หมดแล้วครับ รอฉาบเท่านั้นครับ เมื่อไหร่ฝน พายุออกครับก็จะเข้ามาทำการแสดงต่อคาดว่า24หรือเปล่าน่าจะประมาณพายุออกน่าจะเข้ามาประมาณนั้นครับ ช่วงนี้ทีมงานรถตู้กับบ่อยู่ครับ ห้องนี้ก็ฉาบไว้หมดแล้วครับ ในครัวนี้ก็ฉาบไว้แล้วครับ ในครัวนี่ 4 คูณ 6 นะครับ มีเคาน์เตอร์ครัว มีอะไรต่อมีหลายอย่างครับ ตู้เย็น ตู้กับข้าวต่างๆ นี่แหละครับ มีเหมือนครับ ช่างมันตั้งนั่งร้านขึ้นไว้ เพื่อส่งของขึ้นข้างบนนะครับ แต่ว่ามื้อมาฉาบก็ต้องตั้งนั่งร้านให้ถี่ขึ้นครับ ถี่เป็นแถบๆ แบบนี้นะครับ ด้านหลังนี้ครับ เดี๋ยวเอาไว้ลงถังบำบัดนะครับ แล้วก็เทปูน วางร่องท่อน้ำครับ พี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านเลยนะครับผม วันนี้ผมก็มีภารกิจต่อครับ จะไปรีวิวบ้านครับ วันเสาร์ครับ ทีมรีวิวบ้านครับ เพิ่นนัดรีวิวบ้านลูกค้าลงในยูทูบนี่แหละครับ ฝากกดติดตามในต่อๆ ครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ แอปสีฟ้าครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0637899666 ครับ 0637899666 ครับ อันนี้ค้นหาจากเบอร์โทรศัพท์นะครับ ช่างมาเข้าก็จะเงียบนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาเช็คพายุออกแล้ว เดี๋ยวมาแสดงต่อครับ ไม่นานครับผม นี่ครับ จะขึ้นไปพุ้น เดี๋ยวย้านนั่งร้านหักครับพี่น้อง นั่งร้านสิหักใส่ครับ อันตรายครับ บรรยากาศครับเงียบเหงานิดนึงครับ เดี๋ยวช่างมาก็จะครึกครื้นรื่นเริงครับ ฉาบประมาณมื้อสองมื้อก็สิแล้วครับ ตอนนี้ น่าจะ 2 วันครับ พื้นที่อันนี้จริงแต่ว่ามันหน้ากว้างครับ ทำงานง่ายกว่าหน้าแคบๆ นะครับ เหลี่ยมก็มีน้อย มีแค่เสานะครับที่เป็นเหลี่ยม ส่วนอื่นก็บ่มีเหลี่ยมอิหยังให้ยากเลยครับ ในนี้มีสองสิงห์นี่อยู่ นี่ครับ สองสิงห์อยู่ สงสัยอิ่มแล้วครับ ไม่เรียกร้องอะไร อิ่มแล้วแน่ๆ มีแต่เสียงข้างนอกครับ อยากออกครับ จอมซนหกตัวครับผม ช่วงนี้แถวๆ นี้ครับ น้ำฝนก็มาครับ ข้าวก็งามๆ ครับพี่น้อง ข้าวก็งามดีครับ เพิ่นครับ เบิ่งน้ำก็ขังหลายๆ ครับ มาอีกได้เลยครับทางนี้ พายุมาได้เลยครับ เราชอบครับ เราชอบน้ำครับช่วงนี้ <laughs> ตัวไหนร้องดีๆ เสียงดีๆ กว่าเพื่อน ตัวไหนฮ้องดีกว่าหมู่ ตัวไหนร้องดีกว่าเพื่อน อ๋อ อีตัวนี้ ตัวนี้เสียงดีกว่าเพื่อนกับอีตัวสีดำ สีดำเนี่ยครับพี่น้อง เสียงดีกว่าหมู่เด้อ ต้องให้พ่อกรรชัยเอาไปอีก ตัวนี้ก็สวยนี่ สีน้ำตาลตัวนี้ พุ้นครับ <laughs> กำลังเป็นตาฮัก กำลังดื้อครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้ติดต่อพ่อเอกเด้อครับผม พุ้นครับ นี่ อยากออกมาเล่นครับ มันอยากออกมาเล่น วันนี้ดูความน่ารักของ นี่ครับ หกสหายนี่ก่อนครับ พ่อกรรชัยไปหนึ่ง เหลือหกครับ จากเจ็ดครับคุณนะ ถ้าไปมีอยู่บ้านเขาจะเอาไปครับ อยู่บ้านมีตั้งสามตัวครับ มันเป็นหมาใหญ่ครับ ถ้าเอาน้อยนี่ไปมันถืกกัดแท้ๆ ครับ ไม่เล่นกับเราแล้ว รู้ว่าเราไม่ช่วยอะไรได้ เนี่ยพี่น้องครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้าน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ